คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ในการส่งเสียงเชียร์ให้อูฐวิ่งเข้าเส้นชัยไหม คุณอยากจะเอามือกดพีระมิดให้ลูกเต๋ากลิ้งกุ๊ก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 เพื่อลุ้นผลของอูฐหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องคิดถึงอีกต่อไปครับ เพราะวันนี้เขากลับมาแล้ว Camel Up Second Edition เกมเชียร์อูฐชื่อดังในตำนาน กลับมาคราวนี้พร้อมกับ artwork ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมทั้งการ์ดและกระดานพร้อมต้นปาล์ม pop-up สามมิติโอ้โหอุปกรณ์ก็อัปเกรดใหม่ครับ ทั้งพีระมิด เหรียญเงิน ลูกเต๋าและเจ้าอูฐก็กลายเป็นพลาสติกแข็งแรงทนทาน ไหนๆก็พูดถึงอูฐแล้ว Camel Up เวอร์ชันนี้มาพร้อมกับอูฐบ้าคลั่งครับ ที่จะวิ่งสวนทาง เปลี่ยนผลการแข่งขันให้กลับตาลปัตรได้ และยังมี action พิเศษครับที่เพิ่มมาด้วยนั่นคือการสร้างพันธมิตรจับมือไว้แล้วได้แต้มไปด้วยกันกับเพื่อนที่เราสร้างพันธมิตรเอาไว้นั่นเอง ที่สำคัญที่สุดเลย Camel Up Second Edition มาครั้งนี้มาพร้อมกับคู่มือภาษาไทยลิขสิทธิ์ถูกต้องโดย The Stronghold สยาม ระวังเอาไว้เพราะเจ้าอูฐบ้าคลั่งมันพร้อมจะเปลี่ยนเกมตลอดเวลา กอบโกยเงินให้ได้เยอะๆ แล้วเฮไปให้สุดเสียงเลยกับ Camel Up Second Edition
คนดูครับ นี่คือ Camel Up Second Edition นะฮะ สามารถเล่นได้ สามถึงแปด คน เหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ แปด ปีขึ้นไป และใช้เวลาในการเล่นประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ และที่เห็นอยู่นี่อย่างที่โดบอกไป นี่คือ Camel Up Second Edition นะครับ ที่ได้รับลิขสิทธิ์แปลไทยอย่างถูกต้อง โดยร้าน The Stronghold สยามนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหมดห่วงเรื่องของคู่มือไปได้เลย ทั้งหมดเป็นภาษาไทยอ่านง่ายเข้าใจง่าย และที่สำคัญ Second Edition ทั้งทีเขายกเครื่อง Artwork แล้วก็ยกเครื่องอุปกรณ์ใหม่แบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเล่นเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เริ่มต้นจากการกางกระดานออกมาแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมมีต้นปาล์ม pop-up สามมิติแบบนี้ เพิ่มสุนทรียภาพในการเล่นอีกเป็นกองเลยทีเดียวทำการแยกตั๋วเดิมพันนะครับตามสีของอูฐแข่งแล้วก็วางตามเต็นท์ที่เขาควรอยู่ สีม่วงก็อยู่สีม่วงไปสีเหลืองสีแดงสีเขียวก็อยู่ตามเต็นท์นะฮะ แล้วก็เรียงเป็นลำดับแบบนี้ครับ โดยให้ตั๋วที่มีมูลค่า สอง ปอนด์เนี่ยซึ่งมีอยู่ สอง ใบนะครับวางไว้อยู่ล่างสุดตามด้วยตั๋วที่มีมูลค่า สาม ปอนด์นะครับและสุดท้ายครับก็เอาตั๋วเดิมพันที่มีมูลค่า ห้า ปอนด์อยู่ด้านบน แล้วก็ไปไว้ตามเต็นท์อยู่แบบนี้ ต่อไปก็เอาพีระมิดครับวางไว้ในจุดตรงกลางสนามแข่งแบบนี้นะฮะนี่เป็นพลาสติกนะอัปเกรดใหม่แบบนี้เลยนี่ต่อไปก็แจกเงินให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับคนละ สาม ปอนด์ด้วยกันนะฮะและที่สำคัญครับเงินในเกมนี้เนี่ยห้ามซ่อนนะครับต้องวางไว้ตรงหน้าตัวเองให้ทุกคนเห็นเท่านั้น แต่จะกองซ้อนกันยังไงอันนี้เรื่องของคุณ ต่อไปเนี่ยก็ทำการแจกการ์ดทายผล ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะได้การ์ดทายผล ห้า ใบ โดย ห้า ใบที่ว่านี้ก็คือ ห้า สีของอูฐแข่งนั่นเอง นอกจากนี้ก็จะได้แผ่นกองเชียร์ไปด้วย หนึ่ง แผ่น และถ้าเกิดว่าเกมของคุณนะครับมีผู้เล่นตั้งแต่ หก คนขึ้นไปทำการแจกการ์ดพันธมิตรเพิ่มไปด้วย โดยเมื่อได้ไปแล้วให้หงายด้านพร้อมใช้แบบนี้ไว้หน้าตัวเอง ต่อไปเราก็จะมาจัดตำแหน่งให้กับเจ้าอูฐกัน โดยอูฐในคราวนี้เนี่ยมีถึง เจ็ด ตัวด้วยกัน แบ่งเป็นอูฐแข่งครับ ห้า ตัวนี้ตาม ห้า สีที่เราเพิ่งวางตั๋วเดิมพันเมื่อกี้นี่แหละ เริ่มจัดอันดับเขาโดยการนำลูกเต๋านะครับที่มีสีตรงกับอูฐแข่งเนี่ยแหละ เอามาทอยครับเขย่าพร้อมๆกันแล้วทอยพร้อมกันได้เลยทั้ง ห้า ลูก ออกเลขไหนคุณก็นำอูฐสีนั้นไปวางไว้ในช่องหมายเลขนั้นนะครับอ่ะเบอร์หนึ่งอยู่นี่ ในกรณีนี้เนี่ยมีเบอร์ สองถึงสาม สีด้วยกันคือสีเขียวสีเหลืองและสีม่วงนะครับสำหรับการ set up คุณสามารถจัดลำดับได้ตามใจชอบเลยว่าจะให้สีไหนอยู่บนหรืออยู่ล่างนะครับนี่คุณวางไปได้เลยแบบนี้ปึ๊บจัดตำแหน่งอูฐแข่งเสร็จครับทำการเอาลูกเต๋าเนี่ยใส่ไว้ในพีระมิดซึ่งพีระมิดเขาจะมีแง่งให้เปิดแบบนี้เอานิ้วงัดขึ้นมาปึ๊บเปิดออกมาแล้วและคุณก็ใส่ลูกเต๋าไปในพีระมิดได้เลยเปิดไว้ก่อนยังไม่ต้องปิดเพราะเราต้องทอยอีกหนึ่งลูกครับก็คือลูกเต๋าสีเทาแบบนี้ลูกเต๋าสีเทานี่คืออะไรเป็นลูกเต๋าสำหรับอูฐบ้าคลั่งครับซึ่งในเกมนี้มีอยู่สองตัวที่เขาได้ชื่อว่าบ้าคลั่งเนี่ยก็เพราะว่าเขาจะวิ่งสวนเลนครับเจ้าตัวนี้จะวิ่งจากสิบหกแล้วสวนทางกลับมาที่เลขหนึ่งทำการจัดตำแหน่งให้เขาเช่นเดียวกันนะครับโดยการใช้ลูกเต๋าสีเทานี่แหละทอยออกไปออกมาเป็นเลขอะไรก็เลือกอูฐหนึ่งตัวได้ตามใจชอบแล้ววางถ้าเกิดว่าออกมาเป็นเลขหนึ่งให้วางอูฐไว้ที่ช่องสิบหกเลขสองเอาอูฐวางไว้ที่ช่องสิบห้าเป็นเลขสามให้วางไว้ที่ช่องสิบสี่และอย่างที่เราบอกไปลูกเต๋าสำหรับอูฐบ้าคลั่งมันมีลูกเดียวดังนั้นใช้ตัวไหนก่อนก็ได้ในการจัดตำแหน่งอ่ะสมมติผมให้สีดำก่อนละกันหันหน้าสวนทางมาออกเลขสองอยู่เลขสิบห้าแบบนี้จากนั้นเมื่อได้ตำแหน่งของตัวแรกแล้วทอยอีกหนึ่งครั้งครับเพื่อดูว่าตัวที่สองเขาจะอยู่ตรงไหนในกรณีที่ทอยออกมาแล้วได้เลขเดียวกันให้นำอูฐตัวที่สองเนี่ยไปซ้อนบนอยู่บนอูฐตัวแรกหลังจากได้จุดของอูฐบ้าคลั่งแล้วเอาลูกเต๋าสีเทาเนี่ยนะฮะใส่ลงไปในพีระมิดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนำฝาพีระมิดปิดให้เขาเรียบร้อยอย่างนี้กดเบาๆแค่นี้ก็ได้แล้วสุดท้ายครับทำการแจกแผ่นผู้เริ่มเล่นแบบนี้นะครับให้กับผู้เล่นที่มีอายุน้อยที่สุดรับไปเสร็จปุ๊บเท่านี้เราก็พร้อมแข่งแล้วครับผมในการแข่งอูฐแต่ละรอบใหญ่ก็คือการที่อูฐแข่งวิ่งจากจุดสตาร์ทแล้วเข้าเส้นชัยจะประกอบไปด้วยหลายๆรอบเล็กโดยในรอบเล็กแต่ละรอบจะเริ่มต้นจากผู้ที่ถือแผ่นผู้เริ่มเล่นจากนั้นเธอในการเล่นก็จะวนตามเข็มนาฬิกาก็คือคนที่อยู่ทางซ้ายจะได้เล่นต่อนั่นเองเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบรอบเล็กโดยเมื่อถึง turn ของคุณแล้วคุณสามารถเลือกทำได้หนึ่ง action จากสี่ action นั่นก็คือหยิบตั๋วเดิมพันทอยลูกเต๋าวางแผ่นกองเชียร์หรือทายผลรอบใหญ่ครับมาดูกันดีกว่าแต่ละ action ทำอะไรบ้างเริ่มต้นจากการหยิบตั๋วเดิมพันหรือเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือการทายผลรอบเล็กนั่นแหละวิธีการก็คือหยิบตั๋วเดิมพันแผ่นบนสุดของกองใดก็ได้มาวางไว้หน้าตัวเองและก็เป็นอันจบ turn โดยความหมายของมันก็คือคุณกำลังทายว่าอูฐสีนั้นเนี่ยจะเป็นที่หนึ่งในรอบเล็กรอบนั้นนั่นเองซึ่งในรอบเล็กแต่ละรอบคุณสามารถมีตั๋วเดิมพันได้มากกว่าหนึ่งใบและจะหยิบซ้ำสีเดิมก็ได้นะฮะ action ต่อไปคือการทอยลูกเต๋านะครับถ้าคุณเลือก action นี้ให้ทำการหยิบตั๋วพีระมิดแบบนี้มาวางไว้หน้าตัวเองซึ่งตัวนี้จะมีมูลค่าหนึ่งปอนด์ตอนจบรอบเล็กหยิบมาไว้หน้าตัวเองจากนั้นนะครับทำการหยิบพีระมิดขึ้นมาหงายเข้าหนึ่งรอบจากนั้นก็ทำการเขย่าครับ จากนั้นคว่ำพีระมิดลงเหมือนเดิมแล้วกดปุ่มที่อยู่ข้างพีระมิดนี้แล้วก็กดเพื่อดูว่าลูกเต๋าที่ออกมานั้นจะเป็นสีอะไร ปึ๊บนี่เห็นไหมหากลูกเต๋าที่ออกมานะครับเป็นสีของอูฐแข่งให้คุณนำอูฐแข่งสีนั้นนะครับเดินหน้าไปตามเลขที่ทอยได้ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นสีฟ้าและเป็นเลขสามแปลว่าสีฟ้าตอนนี้ลังท้ายอยู่ใช่ไหมแต่ได้เดินหน้าถึงสามช่องก็เดินเข้าไปหนึ่ง สอง สามนั่นเองทอยเสร็จคุณก็เอาลูกเต๋าที่ทอยได้มาวางไว้ที่เต็นท์แบบนี้เพื่อจะได้รู้ว่าในรอบนั้นเนี่ยลูกเต๋าสีไหนออกไปแล้วบ้างนั่นเองหากอูฐดันไปหยุดอยู่ในช่องที่มีอูฐอยู่แล้วเขาจะกระโดดขี่ซ้อนหลังกันสมมติทอยได้สีฟ้าแล้วเดินได้สองช่องเขาก็จะเดินหนึ่งและสองเขาก็จะไปขี่กันแบบนี้และถ้าเกิดว่าสีที่ต้องเดินดันมีอูฐขี่อยู่ข้างหลังอยู่แล้วไม่ว่าข้างบนจะมีกี่ตัวก็ตามเขาจะพาไปด้วยกันทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าทอยลูกเต๋าออกมาแล้วลูกเต๋าที่ได้ออกมาเป็นสีเทาแสดงว่าอูฐบ้าคลั่งจะได้เดินนั่นเองครับแต่อูฐตัวไหนจะได้เดินให้ดูบนตัวเลขที่อยู่บนลูกเต๋าอีกทีหนึ่งจะสังเกตได้ว่าลูกเต๋าของอูฐบ้าคลั่งเนี่ยเขาจะมีตัวเลขที่เป็นสีดำกับตัวเลขที่เป็นสีขาวเลขออกมาเป็นสีไหนอูฐสีนั้นจะได้เดินตามเลขที่มันออกมาอย่างเมื่อสักครู่ทอยออกมาได้เป็นสองสีดำแปลว่าพี่ดำจะได้เดินสองช่องแต่เขาเดินสวนทางใช่ไหมเพราะเขาเป็นอูฐบ้าคลั่งหนึ่ง สองก็จะใช้กฎแบบนี้ไปยกเว้นแต่ว่าอูฐบ้าคลั่งเนี่ยเขามีข้อยกเว้นอยู่สองข้อนั่นก็คือถ้าในอูฐบ้าคลั่งทั้งสองตัวมีแค่ตัวเดียวที่มีอูฐตัวอื่นซ้อนอยู่ถ้าทอยออกมาเป็นลูกเต๋าสีเทาไม่ว่าเลขจะเป็นสีอะไรก็ตามอูฐบ้าคลั่งที่มีอูฐขี่อยู่จะเป็นตัวที่ได้เดินอย่างเช่นกรณีนี้เนี่ยออกมาเป็นเลขสองสีดำแต่ว่ามีพี่ขาวเนี่ยที่มีอูฐตัวอื่นซ้อนอยู่แค่ตัวเดียวดังนั้นถึงแม้จะเป็นตัวเลขสีดำก็ตามแต่พี่ขาวจะได้เดินตามกฎข้อยกเว้นที่เดียวบอกไปเมื่อกี้เขาจะได้เดินไปข้างหน้าสองช่องแล้วถ้าเกิดว่าอูฐบ้าคลั่งทั้งสองตัวซ้อนติดกันเองคือไม่มีตัวไหนคั่นกลางระหว่างมันสองตัวดำติดขาวหรือขาวติดดำก็ตามหากทอยออกมาได้ลูกเต๋าสีเทาอูฐบ้าคลั่งตัวที่อยู่ข้างบนจะเป็นตัวที่ได้เดิน action ต่อไปก็คือการวางแผ่นกองเชียร์นั่นเองก็คือนำแผ่นกองเชียร์ของเราวางไว้ในช่องบนสนามช่องใดก็ได้ที่ไม่มีอูฐหรือแผ่นกองเชียร์แผ่นอื่นวางอยู่นอกจากนั้นนะครับคุณห้ามวางแผ่นกองเชียร์ในช่องหมายเลขหนึ่งและห้ามวางแผ่นกองเชียร์ในช่องที่ติดกับแผ่นกองเชียร์แผ่นอื่นโดยในแผ่นกองเชียร์นั้นเนี่ยจะมีทั้งหมดสองด้านด้วยกันคือด้านที่เป็นเสียงเชียร์กับอีกด้านหนึ่งที่เป็นเสียงโห่คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะวางในด้านไหนวางเสร็จแล้วคุณก็จบ turn ของคุณไปหากมีอูฐไปหยุดอยู่บนแผ่นกองเชียร์เจ้าของแผ่นกองเชียร์จะได้รับเงินหนึ่งปอนด์หลังจากนั้นเจ้าอูฐก็จะได้เดินยกตัวอย่างเช่นพี่ม่วงได้เดินหน้าหนึ่งอ้าวตกแผ่นกองเชียร์แบบนี้ต้องหยุดพอดีนะเดินผ่านไม่ได้หยุดแบบนี้ปุ๊บเจ้าของช่องซึ่งก็คือคุณเจ๊คนนี้รับเงินไปก่อนหนึ่งปอนด์หลังจากนั้นครับก็จะเกิดผลตามแผ่นกองเชียร์ที่วางไว้อย่างเช่นอันนี้วางไว้เป็นด้านเสียงเชียร์อูฐที่ตกจะเดินไปข้างหน้าอีกหนึ่งช่องเพิ่มเข้าไปให้เพราะมีแรงเชียร์จากคุณผู้ชมมาก็เลยมีกำลังใจเดินต่อแบบนี้ในกรณีที่เดินขึ้นมาแล้วมีอูฐอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเจ้าอูฐที่เดินมาด้วยแรงเชียร์เนี่ยเขาจะขึ้นไปซ้อนอยู่ข้างบนแต่ถ้าเกิดว่าอูฐเนี่ยไปตกในด้านแผ่นกองเชียร์ที่เป็นเสียงโห่เจ้าอูฐเขาก็จะน้อยใจฮะคุณผู้ชมเขาก็จะเดินถอยหลังกลับมาหนึ่งช่องในกรณีที่ถอยหลังแล้วไปเจอกับอูฐตัวอื่นแทนที่เขาจะขึ้นไปซ้อนข้างบนถ้าเดินถอยหลังเขาจะลงไปซ้อนข้างล่างแบบนี้ครับแผ่นกองเชียร์เหล่านี้นะครับจะยังอยู่บนสนามต่อไป จนกว่าเจ้าของเนี่ยจะทำการย้ายไปไว้ช่องอื่น โดยการใช้ action วางแผ่นกองเชียร์ใน turn ต่อๆไปของเขา หรือจนกว่าจะจบรอบเล็กนั่นเอง อีกหนึ่ง action ที่ทำได้นะครับก็คือการทายผลรอบใหญ่ โดยให้ใช้การ์ดทายผลของคุณในมือคุณนั่นแหละในการทายผล ซึ่งสามารถทายได้ สอง อย่าง คือการทายผลชนะเลิศก็คือทายว่าตัวไหนเข้าที่ หนึ่ง นั่นแหละ กับอีกหนึ่งอย่างคือทายผลที่โหล่ ทายว่าตัวไหนอยู่อันดับบ๊วยสุด โดยในการทายใช้แค่การ์ดทายผลแบบนี้ ซึ่งอย่างที่เดียวบอกไว้ตอนต้นนะครับเขาก็จะมีอูฐอยู่ ห้า สีที่เป็นอูฐแข่ง ในการทายผลให้คุณนำการ์ดทายผลสีที่คุณต้องการทายเนี่ยไปวางไว้ในช่องที่คุณต้องการทาย อยากทายที่ หนึ่ง คุณก็วางไว้ในช่องทายผลชนะเลิศ อยากทายที่โหล่คุณไปวางไว้ในช่องทายที่โหล่ อย่างสมมติตอนนี้ผมเนี่ยอยากวางไว้ในช่องทายผลชนะเลิศ ในกรณีที่มีการ์ดวางอยู่แล้ว คุณเอาการ์ดของคุณวางทับด้านบนไปได้เลย แล้วก็เป็นอันจบ turn ของคุณไป เมื่อวางการ์ดทายผลไปแล้ว ไม่สามารถขอเปลี่ยนหรือขอคืนการ์ดได้วางแล้ววางเลย แต่คุณยังสามารถนำการ์ดทายผลใบอื่น ๆ ในมือของคุณเนี่ยมาใช้ทายผลใน turn ถัดๆไปของคุณได้อยู่ การแข่งขันรอบเล็กจะจบลงทันทีที่ลูกเต๋าลูกที่ ห้า ถูกทอยออกมาจากพีระมิด หลังจากที่อูฐเดินเสร็จแล้วก็จะทำการจบรอบเล็กกัน โดยมีขั้นตอนดังนี้ เริ่มต้นจากการนำแผ่นผู้เริ่มเล่นนะครับส่งให้กับคนที่อยู่ทางซ้ายของคนที่เพิ่งหยิบตั๋วพีระมิดใบสุดท้ายมา เขาคนนั้นก็จะได้เป็นผู้เล่นคนแรกไป หลังจากนั้นนะครับให้ดูว่าอูฐแข่งตัวไหนเป็นที่หนึ่งอยู่ในขณะนั้น ย้ำอีกทีดูแค่อูฐแข่งอูฐบ้าคลั่งไม่อยู่ในการแข่งขันลืมเขาไปได้เลย ให้ดูว่าอูฐแข่งตัวไหนอยู่ในช่องหน้าสุด ในกรณีที่ช่องหน้าสุดมีมากกว่า หนึ่ง ตัว ตัวที่อยู่บนสุดถือว่าเป็นที่ หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับผู้เล่นก็จะได้เงินหรือเสียเงินตามตั๋วเดิมพันและตั๋วพีระมิดที่หยิบมาระหว่างรอบเล็ก อย่างเช่น ตั๋วในมือของเดียวตรงนี้ เริ่มจากตั๋วเดิมพันก่อนละกัน ตั๋วเดิมพันเขาก็จะระบุว่าอูฐสีที่คุณหยิบมาเนี่ยถ้าเขาเข้าเป็นที่ หนึ่ง คุณจะได้เงินเท่าไหร่ ถ้าอูฐสีฟ้าเข้าที่ หนึ่ง จะได้ ห้า ปอนด์แต่ถ้าเกิดเข้าที่ สอง จะได้ หนึ่ง ปอนด์แต่ถ้าเกิดเข้าที่ สาม ที่ สี่ หรือที่ ห้า คุณจะต้องเสีย หนึ่ง ปอนด์โทษฐานทายซีซัวและแน่นอนตั๋วเดิมพันมีหลายราคา ยิ่งหยิบช้ามูลค่าที่คุณจะได้จากการที่เขาเข้าที่ หนึ่ง ก็จะยิ่งลดลงจาก ห้า ปอนด์เหลือ สาม ปอนด์เหลือ สอง ปอนด์อีกหนึ่งตัวที่ห้ามลืมเลยก็คือตั๋วพีระมิดนั่นเองนะครับตั๋วพีระมิดหนึ่งใบมีค่าเป็นเงิน หนึ่ง ปอนด์อย่าลืมเก็บเงินจากเขาด้วย ในกรณีที่มีเงินไม่พอจ่ายนะครับเกมนี้ไม่มีเงินติดลบหากมีอยู่ศูนย์ปอนด์แล้วต้องจ่ายอีกก็คือไม่ต้องจ่ายก็ถือว่าเป็นศูนย์อยู่อย่างนั้นอยู่เหมือนเดิมครับเมื่อคิดเงินเสร็จแล้วนะครับก็ทำการคืนตั๋วเดิมพันและตั๋วพีระมิดเข้าสู่กองกลาง อีกหนึ่งอย่างที่ต้องคืนที่นะครับก็คือแผ่นกองเชียร์นั่นเอง ไม่ว่าจะวางไว้ตรงไหนก็ตามหยิบคืนกลับมาวางไว้หน้าตัวเอง สุดท้ายท้ายสุดครับเปิดพีระมิดออกมา แล้วเอาลูกเต๋าทั้ง ห้า ลูกที่เราทอยในรอบนี้เนี่ยใส่คืนพีระมิดลงไป ก็เป็นอันจบรอบเล็ก แล้วก็เล่นกันต่อในรอบเล็กรอบต่อไปได้เลย และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอูฐวิ่งเข้าเส้นชัย จะเป็นอูฐแข่งวิ่งจาก หนึ่ง เข้ามาถึง สิบหก แล้วทะลุ หนึ่ง ออกไปผ่านเส้นชัย หรือจะเป็นอูฐบ้าคลั่งวิ่งจาก สิบหก สวนทางกลับมาหา หนึ่ง แล้วเข้าเส้นชัย อันนี้ก็ถือว่าจบเกมเหมือนกัน ในกรณีที่อูฐบ้าคลั่งเนี่ยมีอูฐแข่งขี่มาด้วยนะฮะแล้วพาเข้าเส้นชัยแบบนี้ อูฐแข่งที่ขี่อยู่บนอูฐบ้าคลั่งจะถือว่าเป็นที่โหล่ทันทีครับเมื่อเกมจบลงแปลว่ารอบใหญ่จบ แต่ก่อนที่จะไปถึงรอบใหญ่ ให้นับว่ารอบเล็กรอบนี้จบลงทำการคิดเงินเหมือนรอบเล็กปกติอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นไปดูผลของรอบใหญ่ ทั้งผลของการทายผลชนะเลิศ และผลของการทายผลที่โหล่ค่อยๆเคลียร์เงินกันไป โดยวิธีการเคลียร์นะครับหยิบการ์ดทายผลทั้งกองมาเลยในลำดับเดิมนี่แหละ จากนั้นพลิกอีกด้านหนึ่งทั้งกองขึ้นมา เพื่อให้ลำดับในการลงการ์ดทายผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม โดยจะได้เงินหรือเสียเงินเนี่ยขึ้นอยู่กับผลของการทาย คนที่ทายผลถูกเป็นคนแรกจะได้รับไปเลยเงิน แปด ปอนด์ คนที่ทายถูกคนที่สองครับจะได้รับเงิน ห้า ปอนด์ คนที่ทายถูกคนที่สามจะได้รับเงิน สาม ปอนด์ คนที่ทายถูกคนที่สี่รับไป สอง ปอนด์ครับ ถ้าทายถูกเป็นคนที่ห้าเป็นต้นไปนะฮะจะได้รับเงิน หนึ่ง ปอนด์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทายผิดการ์ดทายผลของคุณจะไม่นับเป็นลำดับ นอกจากนี้คุณจะต้องเสียเงินอีกหนึ่งปอนด์โทษฐานทายผิดอีกด้วยครับ นับอย่างนี้นะครับทั้งการทายผลชนะเลิศและการทายผลที่โหล่สุดท้ายท้ายสุดคนที่มีเงินมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป ไม่ว่าจะมีเงินมากที่สุดกี่คนก็ตามทั้งหมดคือผู้ชนะร่วมกันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับหากมีการเล่นตั้งแต่ หก คนขึ้นไป คุณจะได้รับการ์ดพันธมิตรมาด้วยจำได้ใช่ไหมจ๊ะ วิธีการใช้ของเขาคือคุณจะมี action เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง action ในเกมนี้ นั่นก็คือการสร้างพันธมิตรนั่นเอง ในการสร้างพันธมิตรคุณจะต้องยังมีการ์ดพันธมิตรของคุณหงายด้านพร้อมใช้อยู่หน้าตัวเองอยู่ นั่นหมายความว่าในหนึ่งรอบเล็กคุณสามารถมีพันธมิตรได้แค่คนเดียวเท่านั้น วิธีการใช้นะครับให้คุณนำการ์ดพันธมิตรของคุณที่อยู่ในด้านพร้อมใช้นี่แหละไปแลกกับผู้เล่นที่คุณต้องการสร้างพันธมิตรด้วย โดยเขาคนนั้นเนี่ยจะต้องมีการ์ดพันธมิตรที่เป็นด้านพร้อมใช้ของตัวเองอยู่หน้าตัวเองเหมือนกัน แลกกันเสร็จทำการพลิกการ์ดเป็นด้านจับมือแบบนี้นะครับก็เป็นอันสร้างพันธมิตรเรียบร้อย โดยผู้เล่นที่เราเลือกจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธในการสร้างพันธมิตรกับเรานะครับและจะเป็นพันธมิตรอย่างนี้ไปจนกว่าจะจบรอบเล็ก ผลของการเป็นพันธมิตรจะเกิดขึ้นเมื่อจบรอบเล็ก คือเมื่อทำการคิดเงินจนเสร็จสิ้นแล้ว คนที่ทำการแลกพันธมิตรกันไว้ จะสามารถรับเงินจากตั๋วของคนที่เราไปทำพันธมิตรได้หนึ่งใบ ยกตัวอย่างเช่นเดียวสร้างพันธมิตรกับเจ๊คนเมื่อกี้ไว้ใช่ไหมฮะนั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยหน้าตักของเจ๊คนนี้เนี่ยทายผลอูฐไว้อยู่สองใบ แล้วมีตั๋วพีระมิดหนึ่งใบ ตั๋วใบนี้ที่หนึ่ง ห้าก็จริง แต่พี่อูฐตัวนี้เสียตังค์แปลว่าใบนี้มีค่าลบหนึ่งตั๋วพีระมิดอันนี้มีค่าหนึ่งปอนด์อยู่แล้วไม่ต้องคิดเยอะ ส่วนพี่ม่วงตรงนี้อ่าพี่ม่วงเป็นที่หนึ่งแปลว่าตั๋วใบนี้มีค่าสามปอนด์เดียวสามารถรับผลของตั๋วใบนี้ได้เช่นกันอ่าผมก็จะได้เงินสามปอนด์จากใบนี้มาด้วยนะครับหรือถ้าพันธมิตรของเราเนี่ยมีแต่ตั๋วที่เสียเงินเราสามารถไม่เลือกตั๋วสักใบเลยก็ได้เหมือนกัน เมื่อคิดเงินจากการ์ดพันธมิตรเสร็จแล้วทำการแลกการ์ดพันธมิตรคืนมา หงายกลับเป็นด้านพร้อมใช้เหมือนเดิมสำหรับไว้ใช้ในรอบเล็กรอบถัดไปนั่นเอง นี่ก็คือวิธีการเล่นของ Camel Up Second Edition ฟังเดียวไม่ทันฟังเดียวไม่เข้าใจไม่เป็นไร ในกล่องนี้มีคู่มือภาษาไทยมาด้วยนะครับ The Stronghold สยามเขาแปลไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันดีกว่าว่าหากพวกเราบอร์ดเกมไนท์เนี่ยจะต้องมาทายผลของการแข่งอูฐและมีอูฐบ้าคลั่งอยู่ในสนามแบบนี้ ใครจะกอบโกยเงินไปได้มากที่สุด ติดตามเร็วๆนี้ครับทาง ที วี Monk Official บน YouTube อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาที่เรามาทายผลอูฐกันคุณจะได้ไม่พลาดยังไงล่ะจ๊ะ อย่าลืมนะครับบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมครับผม
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ